สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับเนี่ยมาเจอกับแอดอีกแล้วนะครับ วันนี้บอกเลยว่ามาแบบ Four Season เลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห
โรงแรม
<laughs> กำลังจะบอกว่าไม่ใช่โรงแรมแต่เป็น
อา
ปกของลิซ่านั่นเองนะครับ
อื้อฮือ
แบบ Four Season เลยนะฮะ กับ
โอ้โฮ
หึ
แอดป้อย เห็นงูที่เลื้อยขึ้นมาอยู่ที่ข้อมือน้องหรือยัง
โอ้โหเห็นแล้วฮะ
ตายแล้ว
ทิ่มตาแทบบอด
อยู่ที่ข้อมือหนึ่ง อยู่ที่ต้นแขนหนึ่ง
ที่แขนอีก
อยู่อีกฝั่งหนึ่งหนึ่ง อยู่ที่คออีกหนึ่ง โอ้โฮ
คืองูหลายตัวมากนะบอกเลย
โอ
สุด้จัดสุดจริงนะฮะ
ย
ก็เป็น V Magazine เนอะแอดกิฟเนาะ
ใช่สวยมาก
ต้องบอกว่าความสุดยอดของการโยงของ V Magazine เนี่ยน่าสนใจมากๆแอดกิฟ
อืม
เพราะเขาบอกว่าคือน้องเนี่ยกำลังจะมีอัลบั้มเดี่ยวเต็มใช่ไหม
อา ใช
อ่ะ
่
ก็เป็นอัลบั้มแบบจัดหนักจัดเต็มนะแอดกิฟนะ
อา
ซึ่งทีนี้เนี่ยเขาก็มีการโยงด้วยนะฮะ มีคนเขาบอกว่าเนี่ยคือ V Magazine เนี่ยเขามี Four Season ใช่ไหม
อา
ก็หมายถึงว่าการเดินทางของลิซ่าเนี่ยพิสูจน์ได้เห็นว่าแบบน้องพัฒนาการตัวเองอยู่เสมอ
อา อา
เป็นการเดินทางผ่านซีซั่นแล้วซีซั่นเล่าอะไรแบบนี้
สี่ฤดูกาล อย่างงี้
เออ สุดจัดสุดจริงนะฮะ แล้วก็ดูแต่ละรูปเนี่ยแอดกิฟ
อืม
โอ้โห บอกเลยว่าถึงจะมีรูปมาไม่เยอะเนี่ย แต่ว่าอึ้งทึ่งช็อกมากๆ
อืม
ด้วยความที่มีงูเยอะขนาดนี้
ใช
ซึ่ง่แอดเนี่ยไม่กล้าประเมินราคางูเลยนะ
เอ่ออยากจะบอกว่าตอนนี้ใครที่อยากไปบูการีนะคะ ก็คืออย่าเพิ่งไป เพราะว่าเขาไม่มีงูขายแล้ว
อ่ะงูหมด
ตอนเนี้ยก็คือพ่อบ้า บ้าบิ่นอะส่งมาให้น้องคือหมดแล้ว ตอนเนี้ยหมดสวนแล้ว
ไม่มีงูแล้วเหรอ
ไม่เหลือแล้ว
ซึ่งต้องบอกว่าความน่าสนใจของงูก็คือ
เออ
เราเนี่ยจะได้เห็นลิซ่าอะไรที่มันแบบว่าไม่เคยเห็นได้เห็นอีกเยอะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นธีมของ Alter Ego นะ เป็นอัลบั้มของน้องนะครับ
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนก็รู้จักล็อกซี่รู้จักซันนี่กันไปแล้ว
นี่ อืม
เดี๋ยวยังมีอีกนะฮะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆแอดกิฟ
แล้วก็บทสัมภาษณ์บางส่วนจาก V Magazine นะคะ บอกว่าน้องลิสเนี่ยบอกกับทาง V ว่านี่เป็นอัลบั้มเดี่ยวของหนูนะ ก่อนหน้านี้หนูมีแค่ไม่กี่เพลงนะคะแม่ๆ แต่ตอนนี้หนูจะเล่นให้มันใหญ่ขึ้นจะขยายขอบเขต แล้วก็จะลองทำเพลงแนวต่างๆ แล้วก็ดูซิว่าแบบจะปล่อยความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองออกมานะคะ ซึ่งทาง V เขาก็บอกว่าการเดินทางของลิซ่าเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าชีเนี่ยไม่เคยซ้ำและเราก็จำได้ทุกลุคจริงๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงหลังจากนี้เนี่ยก็น่าท้าทาย
ใช่ เพราะว่าแต่ละลุคของน้องเนี่ยตาตึงมากๆ แล้วก็อย่างที่แอดพูดไป เมื่อตะกี้ย้อนไปประมาณ สี่สิบสามจุดสองห้าหก วินาทีเนี่ย
โอ้โห
แอดบอกไปแล้วว่า Alter Ego จะมีลิซ่าในแบบหลายมิติมากๆเลย อย่างก็หนังมาเวลเลยทีเดียวแอดกิฟ
เดี๋ยวนะนี่คือยกผวนผวนคืออะไรสวนพฤกษชาติมาหมดเลยนะทุกคน เพราะว่าเพิ่งเห็นว่าเกาะอกของน้องทำเหมือนขนนกฮูก
เหมือนขนนก เออเหมือนขนนกแอดกิฟ
แอดให้เป็นนกฮูกเลยได้ไหม
ได้นกคู่ก็ได้
คืออลังมากแล้วดูข้างล่างคืออะไร
แล้วข้างล่างเหมือนมีเขาเขากวางแอดกิฟเหมือนเขากวาง
อะ มีเขากวางโอบไม่เท่าไหร่อ๋อเขาเขากวางผูกเป็นเหมือนแบบอารมณ์เข็มขัดแต่
แล้วถ้ามอง อ่ะ ใช่
ข้างล่างนั้น
ถ้ามองต่ำลงไปอีกก็คือต้องบอกเลยว่า
ข้างล่างนั้น
แหมเผ็ดจนเขาเรียกว่าพริกที่บ้านเราเนี่ยไม่เหลือแล้วนะ
คือเป็นแบบความแนบเนื้อแล้วก็อารมณ์เหมือนบิกินี่
ใช
คือแบ่บหุ่นนางเลิศมากแล้วบอกเลยนะคะว่าเนี่ยมา earth tone ซึ่งเป็นโทนสีประจำปีนี้เลยนะคะ คือนำทุกเทรนด์อีกแล้วก็คือออกแนวแบบน้ำตาลแบบนี้ แล้วก็เป็นโทนแดงๆหน่อยก็คือแบบเลิศมากแล้วดูปากชีซีดูปากชีทากี่ชั่วโม
โอ้โห
ง
ก็
โอ้ยสวยมา
งานนี้ต้องให้อากิฟช่วยหวีดนะเพราะว่าหวีดคนเดียวเนี่ยบอกเลยว่าไม่ไหวนะฮะสุดขนาดนี้
ก แล้วบอกเลยนะคะ ว่าถ้าไม่สวยจริงฟาดแก้มชมพูขนาดนี้ไม่ได้นะคะทุกคน คือจะต้องใบหน้านี่คือพระเจ้าสร้างมากลองพวกเราฟาดนะคะ เหมือนโดนซ้อมมา แต่น้องทำก็คือรวยมาก
ไปดีกว่านะฮะ เดี๋ยวแอดกิฟเขาจะนอนไม่หลับ
ฮะ ยังไม่จบแอดบอยคอนแทคเลนส์ของน้อง โอ้โห สีเป็นแบบ เหมือนในตาเมดูซ่าชัดๆเลยอะ
เมดูซ่าเลยใช่ไหม
เราไปคือยังไงอะจะปิดเพจไม่ใช่ปิดเพจ
เรามองเข้าไปนี่เรานี่ ตัวเราเราตัวเรากลายเป็นก้อนหินเลยนะ
เราจะเป็นหินทันทีใครสบตานะคะ
เออ
ก็คือแอดบอยเขามาให้เล่าแล้วเขาบอกแอดวีดเยอะกันไปเดี๋ยวไปวีดต่อพี่นิวแล้วกัน
นั่นนะ
อันนะ
แย่งหวีดทำไมฮะกิฟเดี๋ยวตามไปหวีดที่อภินิวเหมือนูกัน
เออห สวยมากสวยมากจริงๆอ
สวยจริงสวยจริงแซ่บมาก
ุ้ยไม่ใช่มีแค่งูนะคะ งูมันเลื้อยไปจะกัดผีเสื้อด้วยค่ะทุกคน
โอ้ไปดีกว่าก่อนที่จะมีโศกนาฏกรรมนะฮะ สวัสดีครับทุกคน
<laughs> สวัสดีค่ะ